สวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าว <laughs> อาหารแอนเหลือเมื่อคืนค่ะ ผัดอันกะหล่ำใส่เบคอนนะคะ แล้วก็ไข่ต้ม กินง่ายๆค่ะ น้ำพริกแมงดาจ้ะ บ่ค่อยเผ็ด แอนใส่พริกป่นเพิ่มในอันผัด <laughs> ผัดกะหล่ำของแอน มาจากกินข้าวนำกันนะสิว่าบ่เอิ้น มื้อนี้ฝนตก ครึ้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ออกไปเฮ็ดงานมื้อเช้ามืดตื้อๆนะคะ หกโมงเช้าบ่คือ บ่คือเดือนที่แล้ว คนละเรื่องเลยกับเดือนที่แล้ว สำบายดีกันบ่จ้า เฮ็ดง่ายง่าย ผัดอันกะหล่ำ เฮ็ดอันเฮ็ดเหลือเมื่อคืนค่ะ ก็เลยเอามากิน เพราะบ้านก็กินคือกันนะคะ อาหารเที่ยง กินแบบนี้ล่ะ มืดครึ้มทั้งทั้งหมดมื้อหมดเว็นนะคะ จะเป็นจั่งซี้ประมาณสามมื้อ แอนเบิ่งพยากรณ์อากาศว่า บ้านเราเป็นจั่งใดจ้า ฝนตกแดดออก อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วจ้ะเนาะ เฮ็ดงานก็ม่วนดีอยู่จ้ามื้อนี้ ไข่ต้ม แครอทกับน้ำพริกตาน้ำพริกน้ำพริกแมงดาเขาสั่นเขาว่า แก้ขัดจ้ะ หัวก็มีนะคะ หัวก็มีมาขาย ขายอยู่ตลาดคนจีน เป็นหยังแอนจังเอิ้นตลาดคนจีนบ่จ้า เพราะว่าคนขายเพิ่นเป็นคนจีน ทั้งผัวทั้งเมีย เพิ่นก็ขายของเอเชีย ขายของเกาหลี ขายของฟิลิปปินส์ ขาย ขาย ขายสู่ประเทศค่ะ แอนเคยถ่ายให้เบิ่งนะคะ แอนบ่อยากถ่ายอีก เดี๋ยวแอนสิถูกฮ้าย เดี๋ยวแอนสิถูกปรับ ถ้าผู้ใดอยากเห็นก็ลองกดไปเบิ่งคลิปเก่าๆนะคะ แอนมี เพราะว่าบางหม้องเขาก็บ่ให้เราถ่ายเนาะจ้ะเนาะ มันก็ลำบาก ฝนตกอากาศเย็น กระปุกน้อยๆกำลังพอดีจ้ะ แอนซื้อมาสองกระปุก แอนซื้อมาลองกิน อันนึงน้ำพริกตาแดง อันนึงน้ำพริก อันนี้น้ำพริกแมงดา แอนบ่เคยกิน แอนบ่เคยกินแบบนี้ แอนเคยกินแต่แบบ จั่งใดล่ะ อยู่บ้านเฮาเขาเจ้าสิมีเฮ็ด เฮ็ดมาสดๆมาตักขายเนาะจ้ะเนาะ น้ำพริกเขาเจ้าคือมุนละเอียดดีแท้จ้ะยามแอนเฮ็ดเอามันเป็นจั่งซี้เดะ เป็นโคโลเคเลอยู่ยามแอนเฮ็ด เขาเจ้าใส่เครื่องปั่นมั้งเนาะ น้ำพริกจั่งซี้ส่วนมากเขาเจ้าใส่กุ้งเฮ็ดแม่นบ่จ้า แล้วพริกบ่เผ็ดเลยนะจ๊ะบ่เผ็ดเลยบ่มีความบ่มีรสชาติของของเผ็ดเลยสักนิดเดียว ออกเค็มๆหวานๆแล้วก็ได้กลิ่นแมงดา อืม อืมเหมือนเราหมดง่ายได้ กินจานหน่อยนะจ๊ะ <laughs> น้องเพิ่นบอกว่า สำหรับพี่แอม บ่ห่วงหยังดอก ห่วงแต่สิอ้วนเพราะว่า แอนบ่จ่อยไปกว่านี้ดอกจ้ะ แล้วแอนก็บ่ได้คิดเรื่อง ลดความอ้วนนะจ๊ะ ก็คือแอนก็ พอใจในรูปร่าง หน้าตาของแอนจั่งซี้นะจ๊ะแอนบ่ แอนบ่ค่อยไปซีเรียสปานใดกับ รูปร่างหน้าตาแอนถือว่า มันเป็นแค่ส่วนประกอบของร่างกาย แต่ว่าลูกผู้หญิงก็ฮักสวยฮักงามก็คือกันล่ะจ้ะเป็นธรรมดา แต่ว่าณซุมื้อนี้ณวัยส่ำนี้ แอนก็ พอใจแล้วล่ะจ้ะ บ่ไปคิดมากนำมันหลายดอกเรื่องเรื่องพวกนี้ เพราะว่า เอา กินแซ่บนอนหลับ ตื่นไปเฮ็ดงานบ่เมื่อย ก็พอแล้วล่ะ ห่าลางเทื่อ เคยเป็นบ่จ้ะ นอนแซ่บแซ่บ นาฬิกาปลุกว่ามันเสียงอิหยังอะโลดบ่อยากตื่น เคยเป็นบ่จ้ะ เพราะแอนแอนต้องตื่นแต่ตีห้านะจ๊ะ ถึงแอนสิอั่นหม้องทำงานแอนส่ำเนี่ยแต่ว่าแอนตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเป็นหยังวะติ ตื่นแต่เช้ามาเพื่อที่จะ กินกาแฟอาบน้ำเตรียมอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะ คล้ายๆกับว่าเราแบบ warm up เจ้าของก่อนซี้แหมจ้ะ บ่ซั้นมันสิขี้คร้าน ก็เลยเป็นเป็นนิสัย จริงๆถามว่าขี้คร้านตื่นบ่แต่ดึกขี้คร้านจ้ะยังอากาศจั่งซี้นะยังหน้าหนาวนะจ๊ะหน้าหนาวอยู่เนี่ยนะโอ๊ยพระอาทิตย์มันบ่ค่อยขึ้นให้เห็น ขี้คร้านนะจ๊ะคนเรา ขี้คร้านคือกันล่ะจ้ะพูดถึงแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะมันเป็น หน้าที่ของเราที่ต้องตื่นไปเฮ็ดงานแต่เช้านะคะ แอนบ่เคยขาดงานนะ เว้นเสียจากแอนสิป่วยอีหลีแต่ว่าแอนก็บ่เคยลาป่วยนะ มีมีแค่ตอนนั้นล่ะตอนที่แอนน่ะเกิดอุบัติเหตุหลังนั่นล่ะจ้ะแอนแอนหยุด ตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา เมบ่แม่นเมษาพฤษภามิถุนา แอนไปเฮ็ดกรกฎา ต้นกรกฎาแอนหยุดสามเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเออแอนหยุดสามเดือน นั่นล่ะจ้ะ เป็นหยังจั่งหยุดเป็นหยังจั่งบ่ไปเฮ็ดงาน ก็คือ หลังแอนมันเดาะหลังแอนมันหักบ่หักบ่ถึงกับหัก แต่ว่ามันกล้ามเนื้อจ้ะกล้ามเนื้อมัน ไปคนละที่คนละทางเพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุเนาะจ้ะเนาะก็เลยต้องไปเฮ็ดกายภาพบำบัดในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ถ้าผู้ใดติดตามแอนตั้งแต่แรกก็สิรู้อยู่จ้ะว่าอิหยังอิหยังอิหยังเนาะจ้ะเนาะ สิรู้อยู่ ก็มีเว้าให้ฟังนะคะคร่าวๆ เดี๋ยวสิไปแล้วล่ะ พู้นน่ะมึงฝนก็ตกเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ว่าสิพาน้องออกไปย่างก็บ่ได้ออกไปย่างดอกบัดนี้ก็สิ นำหมู่นี้ล่ะนำหน้าบ้านใกล้ๆนี่ล่ะ เดี๋ยวไปแล้วล่ะจ้ามื้อนี้ก็บ่ได้มาเว้าอิหยังเป็นประโยชน์หลายดอกจ้ามาเอาเป็นว่าเรามาทักทายเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็อย่าเบื่อกันเด้อจ้ามีมื้อมีมื้อประโยชน์แหน่มื้อบ่ประโยชน์แหน่เนาะจ้ะเนาะก็คือทักทายกันธรรมดาเพราะว่าเราก็คิดฮอดกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้สุผู้สุคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะจ๊ะสู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นก็แม่นของเฮาแน่นอนจ้ะเป็นกำลังใจให้สุคนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ